พ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี ของวรดาทุกท่านนะคะ คิดถึงทุกทุกคนนะคะ เช้าวันนี้ ก็ตื่นขึ้นมาแต่ตีสี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ฝนตก ตกกระหน่ำเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตกกระหน่ำเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งหยุดไปโปรยให้วรดาได้ตอดมาตลาดนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะเปิดร้านได้แค่ไหนนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านของวรดาคิดถึงทุกคนนะคะ วันไหนที่ไม่ได้ลงคลิปก็คิดถึงคิดถึงช่วงนี้ก็สินค้าก็กระปิดกระปอยนะคะ เนื่องจากฝนตกแม่กี่ทอก็มาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำ ทำถนนผ้าคามเนาะทำถนนนั่นแหละ เละตุ้มเป๊ะอยู่ยังไม่มีใครเข้ามาเท่าไหร่การค้าก็ไม่ค่อย work ตอนนี้วรดาก็กำลังจะไปตลาดมาอยู่ที่หอนาฬิกาแล้วนะคะนี่กำลังจะไปตลาดนะคะ ฝนก็ลงมาอีกแล้วไม่รู้จะถึงตลาดไหมเนี่ยดูมืดนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกๆทท่านนะคะทำการค้าแบบนี้แหละค่ะ ยากมากนะคะ ยากมากเลยค่ะ ทุกคนต้องดิ้นรนนะคะ ยิ่งบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ยิ่งแย่นะคะ เศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ดี คนในประเทศก็ยังรู้สึกไม่อบอุ่นนะคะ ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ ก็ดูดูกันไปค่ะ แต่ละสถานการณ์นะคะ อันนี้วรดาก็มาเรื่อยๆ มาถึงใกล้เลี้ยวเข้าเทศบาลเมืองจังหวัดสกลนครแล้วนะคะ เราก็มาเราก็จะมา จอดที่ไฟแดง ตรงธนาคารกสิกรไทยนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทางเทศบาลนะคะ นี่คือธนาคารกสิกรไทยนะคะ ถึงแยก สี่แยกธนาคารกสิกรไทยและป้อมตำรวจนะคะ ป้อมตำรวจโปลิสนะคะ เลี้ยวขวาเราก็จะไปเทศบาลนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นร้านทองนะคะ ร้านทองวินัยนะคะ วินัย นะคะ ตรงหน้าไปก็เป็นตลาด ต่อการค้านะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นตลาดตุ๊กแกต่อด้วยตลาด สมเกียรติของวรดานะคะ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ เราก็จะไปแบบนี้ ฝนตกก็พยายามมานะคะ การค้าเนาะคนเรา อย่างวรดาจะเซ้งที่นี่ก็ยังหาคนเซ้งยากเลยค่ะ คนไม่อยากควักตังออกมา ถามว่าคนจะมีตังไหมเราไม่รู้นะคะ ทุกคนก็จะพอมีอยู่แหละแต่การลงทุนแต่ละอย่างเนี่ยก็ยากวรดาก็ยังคิดอยู่นะคะ ถ้าเราเซ้งร้านไปไปขาย ทำเลอยู่บ้านมันก็เป็นทำเล ที่แบบว่า ไม่เหมือนตลาดเนาะ มันเป็นทำเลที่จะไปขายแบบ เบ็ดเตล็ดนิดหน่อยอยู่ในผ้าคามเราก็เอาไปไลฟ์หน้า ช่อง YouTube เราเอานะคะเนี่ยค่ะ เข้ามาสำนักงานเทศบาลแล้วนะคะเนี่ย มืดครึ้มเลยนะคะ ไม่รู้จะเข้าตลาดพ้นหรือเปล่าตอนนี้ ถ้าเฮลงมาเนี่ยก็หนักมากเลยนะคะ เนี่ยเฮลงมา สำนักงานเทศบาลนะคะด้านหน้าวรดาสีเขียวๆวรดาก็เข้าไปจอดรถในนั้นแหละค่ะ ถ้ามีที่จอดก็จอดฟรีค่ะ ถ้าไม่มีก็ออกจอดข้างนอกก็สิบบาทนะคะรายจ่ายมีทุกอย่างนะคะนี่ค่ะเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะเลี้ยวเข้ามาแล้ว สำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครเห็นไหมคะนี่ค่ะ สำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ เลี้ยวเข้ามาแล้วฝนตกลงมาแล้วเอาของลงไม่ได้ก็มีของมาด้วยนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะเราก็ มา นี่ค่ะโอ้ยังว่างอยู่อ่ะไปจอดด้านหน้า ใกล้ๆทางออกเดี๋ยวรถมาตอนทำงานแล้วมันจะไม่มีที่จะเอาโอเคขอบคุณพระเจ้ามีที่ให้วรดาจอดเหมาะเจาะเลยนะคะ นี่ค่ะสำนักงานเทศบาลเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดกันนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องจอดรถขนของลงรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาจอดรถไว้สำนักงานเทศบาล แล้วก็วันนี้วรดามีพัดลมมาด้วยนะคะ พัดลมมันพัง นะคะมันไม่หมุนเลยไปให้ช่างซ่อมนะคะเสร็จแล้วเอาไปรถเข็นของวรดาแบบนี้แหละค่ะ เข็นไปน่ารักมากนะคะ มาตรงนะคะออกจากเทศบาลมาก็มาถึงตลาด แผงนะคะแผงลอย เป็นโต้รุ่งนะคะตรงนี้ต่อไปโน่นเซเว่นนะคะ เซเว่นนู่นก็เป็นตลาดสมเกียรตินะคะ ของวรดาเดินเข้าไปนะคะด้านท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะนี่ท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะวันนี้ท้องฟ้า ค่ะอันนี้มาตลาดสมเกียรติของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ มืดดูท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาจัดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ภายในตลาดนะคะภายในตลาดผู้คนก็มาเพราะว่าฝนตกนะคะก็มาชมในร้านของวรดาก็ยังมีสินค้าอยู่นะคะ เหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะคะโอ้น้องน้อยนี่ขายเมื่อวานนี้ลืมใส่เสื้อให้ <laughs> นะคะนี่ค่ะเสื้อผ้าเราก็ยังมีเป็นผ้าคาม ก็ยังมีเสื้อมัดย้อมก็ยังมีนะคะท่านใดสนใจก็ทักทักเข้ามาค่ะทักเข้ามาเลยนะคะเป็นเสื้อ นี่ก็มีนะคะนี่ตอนนี้เวลาก็มีกระดาษมาเพิ่มเติมนะคะ เอ๊ะ นี่มีกระดาษเอามาขายนะคะสั่งมาขายเพราะว่าคนเราต้องใช้ทุกวัน ใช้ทุกๆวันก็จำเป็นจำเป็นก็ใช้ค่ะมีกระดาษมาขายในราคาถูกนะคะถูกๆเลยขายให้ชาวตลาดใช้นะคะผ้าพันคอคลุมไหล่กระเป๋าก็ยังมีมาเพิ่มเติมนะคะแล้วแต่ท่านชอบอันใดทักมานะคะสินค้าของเราโอเค สินค้าของเราก็มีเสื้อมัดย้อมก็ยังมีนะคะท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะสินค้าของเราเป็น เสื้อผ้าคำแท้สกลนครกระโปรงก็ยังอยู่นะคะมีสวยๆหลายแบบนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบทักเข้ามา <coughs> ตามช่อง YouTube ของเราเหมือนเดิมนะคะอันนี้ค่ะกางเกงก็ยังมี เกงคามนะคะมา สวยหลายแบบผู้คนก็มาขายปลานะคะช่วงนี้ฝนตกปลาบูทองเปิดโต
ได้ดีแล้ว
ปลาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใหญ่พิลึกพิลือโอ้ปลาบูทอง
คนพอคนเด็ก
<laughs> ปลาบูทองคุณพ่อคุณแม่เอ๋ย
มัน
ยายโลนึงร้อยห้าสิบ
โลนึงเลยปลา
ค่ะ
ตกดีเนื้อมัน
โลนึงโลละกิโล
โทษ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 
โลละร้อยโลละร้อย
งามงามปลาบูมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็โลละหกสิบจ้ามีหลายขนาด
เออเออจ้าปลาบูทอง
โลละร้อย
งามค่ะสดๆนะคะ พี่น้องอยู่ที่ตลาดสมเกียรติจังหวัด
เอาเลยจ้า เอาต่อตัวนี้
ปลาไข่บ่มีพ
สกลนครนะคะ
โลนึง
ยาย
เออ
ปลาไข่บ่มีนะจ๊ะ
จ้ามีอะไรเอามาดูหน่อยยายปลาเลย
มีแต่ปลาปูน้อยพวกนี้อันนี้เพิ่นเอาแล้ว
เลอแน่เขาเรียกมาให้ตะเฮียนคุณเนาะ
อันบ่ปลากระเดกไปให้แม่ขะลำเขาเจ้าว่าจากได้ไปตากแห้ง
โอ้ โอ้พอเรียกเอาไว้โอเค อันนั้นเบิ้งแน่ในถุงนั่น
อันนี้ปลากระไทย
เอออ่ะขอเบิ้งน้ำแน่ขาวไทย
เอาเบิ่งเลยค่ะเบิ่งเลยค่ะเด็ก้ๆละลาย
โอ เอายายยิบให้หนูก็ได้
เอาตัวใหญ่เนาะ
อืม ปลาขาวไทยนะคะตอนนี้ปลาขาวไทย ยายเลือกให้หนูเลย
งามก็ได้
จ้ะงามงามค่ะ นี่นะคะเรา
เอารุ่น เอารุ่นใหญ่ๆเลยเนาะลูกบอย
จ้าแม่เอาเลย ที่จังหวัดสกลนครนะนี่ปลานะคะปลาปลาขาวไทยฝนตกปลาขาวไทย ค่ะปลาขาวไทย จ้ะ อย่าอย่าเหี่ยวหลายยายมันทอดมันบลงโต
ชุดแล้วแม่นบ่
ได้แค่โล
โลครึ่งจ้ะ
เออเออซ้ำนั่นแหละมันนอนหลายเหี่ยวยายแถมรถโอเค
เออแถมนะคือแถม
จ้ะ
เดี๋ยวเลือกแถมให้ก็ได้คุณป้า
จ้ะปลาขาวไทยอ่ะโอเค
ตั้งลายยุบจ้ะ
เออปลานะคะปลาบูปลาบูนะคะปลาบูมาดูปลาบู
แปดสิบจ้ะ
อืม อันนี้เป็นของป่าเรียกว่าต่อหัวเสีย
ป้า บริเลี้ยงบริยามาแต่ป้าเลย
ไม่แต่ป่าเลยเด้ค่ะนี่สดๆเลยจ้ะต่อหัวเสีย
จ้าเอามาเมื่อคืน
แต่ว่าวรดากินบ่เป็นดอก กองเท่าใดละยายขายนะ
สิบจ้า
โอ้ยเพื่อจะได้มาเอ้า
จ้า
อืมงามงามมาเด้อพี่น้องที่ตลาดสมเกียรตินะคะท่านใดอยากกินของสดๆนะคะ ต่อหัวเสือใหญ่ค่ะ
แกะมาใหม่ แกะมาใหม่เลย
ปลาบูปลาบู
ป้าโบค่ะ
มา คะท่านชมอีกรอบปลาบูทองนะคะ
งามอุ้ยช่วย ตัวอะไรคะนี่
ปลาบูทองน้ำจืดเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้
เรียกว่าปลาอย่างก็ยายอันนี้
ปลาน้ำพุงนี่
ฮะ
ปลาอัน เขาม่นปลานี่ปลาน้ำพุง
โอ้โอ้ปลาเอาปลาขาวมนปลาขาวมนปลาขาวมนแต่ปลาเทียนน้ำพุงบ่ยาย
จ้ะ จ้ะปลาแก่น้ำพุง
ปลาเทียนน้ำพุงปลาสะอาด น้ำสวยน้ำใส
บ่แม่นปลาหนองหานนะ
ค่ะ ไม่ใช่ปลาหนองหานนะคะปลาของคุณยายคุณยายนี่น่ารักน่ารักนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
อืม
อายุเท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบปี
คุณอ่ะโอ้เก้าสิบแข็งแรงมาขายของ <laughs> อืม
ก็ขายก็บ่ได้กินแล้ว
คุณยายไปจำนั่นละหนูก็คือเดี๋ยว ปลาคุณยายอันนี้เป็นปลาน้ำพุงนะคะ น้ำพุงนี่จะเป็นแม่น้ำใหญ่น้ำสะอาดนะคะ อยู่
โลละห้าสิบบาทจ้าอันนี้หกสิบ
มามามาซื้อให้ยาย อืม ค่ะ คุณยายแข็งแรง คุณยายมาประจำคุณยายน่ารัก ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ปลาเออ ยายคือครัวได้คักแท้
ซื้อไหมจ๊ะซื้อไหมจ๊ะ
โอ้ยหนูพาไปเอาอันนั้นของยายนั่นนะเมื่อกี้นี่ อันนี้ครัวเรียบร้อยกองแจ็คบาทอะยาย
ห้าสิบบาทจะพูดละห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้ ยครัวเรียบร้อย หนูผัดบ่เห็นบ่ได้เดินมา อันปลาขาวไทยน้อยมันบ่ใหญ่
ปลาขมุนในไข่
โอ้ขาวมนเออเอิญพิษขาวมนอันนี้ก็เป็นปลาหนองหานบ้านเราเด้เนาะยายเนาะ
จ้ะอยู่ในไข่อยู่ใน
เออนี่ปลาขาวมนกองละห้าสิบบาทไทยหมดเลย
ไข่ทุกตัวเลย
อันนี้อันนี้คืออันหวกโอ้ยบ่แม่น
ลูกฮวกลูกปลาข้อน้อย
ปลาข้อน้อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องอันนี้คนอีสาน
โคนละห้าสิบบาทจะเจ็ดขีดจ้า
แต่คนอีสานบ้านเฮากินปลาข้อน้อยเอาไปมกใส่ผักอีตู ปลายายหลายๆนะคะคุณยายขายดีขายทุกวัน
จ้ะ
ของปลา อันนี้ของคุณยายนี่เขาแข็งแรงเห็นไหมทำมาขายทุกวันข้าวต้ม
มาหายาย
นี่ค่ะ
ก็ไม่เห็นเมื่อวานมาหายายไม่ได้เห็น
อืมข้าวต้มคุณยายด้วยค่ะท่านใดมา แวะกินข้าวต้มนะคะสวยๆข้าวรอลูกค้าเหมือนเดิมมาเด้อลูกค้าอย่ายืนขัดหลังมานะคะ
นี่
<laughs> อันนี้ก็แม่ค้าด้วยค่ะดูสีหน้าแม่ค้าดูเป็นตะเซ็ง <laughs> ฝนตกอาการอย่างนี้แหละค่ะแม่ค้าหยอกเย้าแย่กันไปเล่นไปสนุกสนานไปวันๆนะคะพ่อแม่ทักทักมานะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมที่เป็น เอฟ ซี วรดาแต่ต้นมานะคะจนปัจจุบันขอบพระคุณทุกท่านค่ะ